ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ หอประชุมเจ้าพ่อหลักเมืองนางรองนะคะ ก็มาแต่งงานแต่งเพื่อนสาว เรามาดูกัน เพื่อนๆ bye bye กล้องหน่อย แก้ม ออฟฟี่ ออฟฟี่นะคะ การ์ด bye bye กล้องหน่อย
อ้าวอ้าวอยู่นี่
ออฟฟี่ค่ะ นู่นนะคะ เจ้าสาวเจ้าบ่าว สวยหล่อมากเลย เออ bye bye กล้องหน่อย เออ bye bye กล้องหน่อย
ไม่ขามันใหญ่
โอเค
นิ้วหาไงให้ขาไม่ใหญ่เนี่ย
เท่านี้ก่อน เท่านี้ก่อนนะคะ
ไม่เห็นแต่ตัวแล้วก็เท้า